หมักม่วง สบายดีท่านผู้ชมสบายดีสวัสดีเบิร์ดสุขุสุคนเด้อพบพ้อกันคือเก่าทางช่อง
สบายดีสบายดี หาจับเขียดเช้านะคะ
T N J Channel โอ้ยโคแมง
เย้หมักม่วงไข่อีตุ้น โอ้ ว้าวดอกกระดอกแท้นะคะ
ท่านผู้ชมว่าพวกเฮาสิไปไสมื้อนี้
นี่
ออกล่าพี่น้อง
มันก็มีอยู่นะคะ
ล่าแมงจุกกะจี
หัวแซ่บไหมมาใส่ถุงยาง
เอามาใส่ตุน
อืม
ใส่นะแม่นะ
อันอันนั้นพี่น้องเอ้ยเป็ดน่ะกินชาบหนึ่งสองโต้
อืมมาแรกที่เหลือก็มาหาแมงจุกกะจีพี่น้องเอ้ย
ตุนทั้งยางขาดเลย
เออแกงใส่อันหน่อไม้มื้ออื่นเนาะ
เออแม่นแหละ
หาแมงจุกจีใส่แกงใส่หน่อไม้มื้ออื่นพี่น้อง
หาอีกหาอีกควยน้ำเท้า ฮะ ได้หลายได้หลาย
มาลุ้นน้ำกันว่าเฮาสิได้อีหยังแหน่เฮาสิได้ ทั้งเขียดทั้งแมงจุกกะจีบ่
ไม่ใช่ตัวหนึ่งนะ ตัวเดียวเลย
กองละโตพี่น้องเอ้ย
นี่นี่ตัว
สมัยตะกี้จุกี้คือบ่อึดเถอะ
บ่ฝนบ่ตกมันก็บ่ออก
ป้าหลายหลายหลายตัวนี้ เดี๋ยวสองตัว
อืมหลายๆสองโต๊ะ จักขี้ตัวหรือบ่ขี้ตัวพี่น้องเอ้ย
หมดแล้วพี่น้องหาอีกนี่
ไปไปไปเก็บเขียดมา
โอ้ยคือใส่แกงมาใหม่ให้แซ่บแล้วว่าใส่เขียดหน่อยพร้อมอื่นเนาะ
พ่อกัน อยู่บนเก็บเขียดน้อยพี่น้อง มาฮอดแล้วพี่น้อง
โอ้ยแต่สิยากวะ
<laughs>
สิบมันยังไม่ได้อีกอยู่
ไหลไหลคุบแมงจีนายบ่ทันพี่น้องเอ้ย
เก็บที่โคเพดองอันนี้
เนาะคือบ่ซุ่มเนาะ หนองลุ่มเนาะ
โอ้ยนี่บ่มีเครียดมื้อนี้เครียดตั้งบ่ออกในน้ำกอกก็บ่มี นี่ตุดเอ้ย
เป่าไปอลีสบนะ
บ่ไหวก็ได้สาวโตให้พอได้ใช้การมาใหม่เต
ได้ป่ะยาย
เท้า เออนี่
ได้แล้วพี่น้อง
เครียดพี่น้องเครียดเครียด
เขียด
มากระซองโตพี่น้อง
เก็บใส่กระปุกพี่น้อง
กันเลย ยังแม่มันเมดอยู่ไทยชีวิต
เออมันอยู่แคมน้ำ
เดี๋ยว หยุดหยุดนี่นี่นี่
นี่ได้พี่น้อง
สาม
ว้าย ทันได้โฟกัสจ้ะ กล้องข่อยมันมัว
โอ้มันแนวแนวเดี๋ยวเดี๋ยวจีน่าจีน่า
นี่นี่นี่พี่น้อง นี่นี่พี่น้อง
เออมันเอือกกินน้ำเต้า นี่
บ่ทัน
โบทันดอกนี่เต้าตุนเอ้ย
มันกินได้แล้วมันไหวพี่น้องเอ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเคียดเคียด เคียดเคียดป้าเต้น
ป้าเขาหัวเขาหัวว่าเขาป่าเรียบร้อยพี่น้องเอ้ย นี่บ้านพี่น้องเอิ้นว่าเขียดอีหยังเนาะอันนี้เนาะค่ะเนาะ บ้านข้าพเจ้าเอิ้นว่าเขียดข้าหญ้า มันก็ได้ถ่ายไปเรื่อยๆแล้วเนาะพี่น้องแบบสิ ก็บ่ถ่ายไปเรื่อยตัวเองผมบ่เห็นหุ่งซะแล้วพี่น้องเอ้ย นี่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 มาจับอันนี้นี่นี่เขียดนี่
เท้าเท้าเท้า อ่ะตัวนี้ก็ได้เยอะอยู่
โอ้คักเลยพี่น้อง
เยอะต้นไง
นานโฟกัสเถอะเว้ย
ใช้ตุน
เด้เมียบเอเปอยู่
อีปี
ฮะเด้
โอ้ยแซ่บแน่นอนแกงน้ำมันอื่นนี่ ไปเห็ดซอส
สองโตพอได้
ใช้
นี่
อือหือไง
นี่ตัวนี้
มันก็ง่ายแท้
ในหูนี่พี่น้อง ในหูหันละนางหันมันไปละนาง <laughs> เต้นไวเลยพี่น้องเอ้ยมันมีปวกเออสปอมันออกมาเนาะ มันมีปวกพี่น้อง
ได้อยู่วะนะ
ได้
ได้อยู่
อดทนพยายามต้องได้
เก็บเขียดน้อยพี่น้องเอ้ย
น้ำปอกมันนะยังโยอีกเด็ก
ในหอบปีพี่น้องเอ้ย
เห็นแต่หัวมันพ่นออกมาแต่ขี้ดินตื่นเบิ่งคักๆเด้อ
ใช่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 หันมันเต้นไปเลยนะนะ
กูอยู่ อ่ะ
เอาในนะ
ใช้
นี่นาง
น่ะของค่อย
ใช้
ว้าได้หลายโตแล้วได้พี่น้องเอ้ย
แฝดซ้ำซุ้มเฮาซ้ำตุน
คัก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 
เด้
หันได้มันเต้นมันตามตามใจเลย
เด้เด้
ไปแล้วไปแล้ว
เด้เด้จะต้องจะต้อง
เด้นะ
เด้เด้ตกใหญ่นี่
นะไอเปอยู่
อืมรวยรวย สุกนิดนึง
เต้นลงไป
ลงในเหอะมันก็แล้วละ มาเด้อพี่น้อง
เฮ็ดถ้าทำคันแม่เจ้าไปเหนื่อยไปเอาเนี่ย
มาลาดผู้สาวลูกสองเด้อพี่น้อง
เอาเนี่ย
นี่ไปแล้ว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 
เดี๋ยวเดี๋ยว โอ้ยต้นท้องโตทานโตมีแต่เปะอยู่มันแต่หัวมันพ่นขึ้นเด้อ
อย่าเผาเก็บเด้อนะ
เบิ่งคักๆเด้อ
ขี้โม่เขาเลยนะพี่น้องเอ้ย บ่เห็นซ้ำทั้งทั้งพี่สุ่มเนาะ คันภาพมันบ่ชัดก็ขอโทษขออภัยด้วยพี่น้องนี่ เขียดน้อยแล้วนี่นี่นี่พี่น้องนะ โอ้คักคักคัก
เอาออก
ได้หลายโตเติบแล้วได้พี่น้อง อันนี้ก็แมงจุกกะจี้พี่น้องเอ้ยอันสิไปแกงใส่หน่อไม้มัน มื้อนี้นะหาเสบียงสิไปแกงใส่หน่อไม้ หน่อไม้จะมีคนหามาแล้วมาสมทบเรียบร้อย
กระดูก กระดูกหมูก็มีแล้ว
อ้าว อ้าวเฮีย โอ้คักอะไรพี่น้อง
เห็นไหมเท้า
เขียด มาสามคนพี่น้องเอ้ย
เกตกำลังออกเนาะ
อีหลาพามวน ดีหน้าแม่เลี้ยงเดี่ยวพี่น้องเอ้ย ได้ทั้งแมงจุกกะจี ได้ทั้งเขียด สิเมื่อใส่แกงหน่อไม้มืออื่นแซ่บๆพี่น้องสิถ่ายวิดีโอให้พี่น้องเบิ่ง ถ้าเบิ่งนะพี่น้องเด้อ
ขวดขวดใส่เห็ดเข็มพร้อม
เบิ่งแล้วก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้แน่ ใส่เฮ็ดพร้อมเฮ็ดกระซื้อแล้วพี่น้องเอ้ย
ต้องห่วง
คักคัก อาหารบ้านเฮา
เงินที่ถวาย
อยู่ทั้งหน้าเพราะมันมีทั้ง
พูละก้นหนองพูละตะเกาเขาไปหา
มันถึงเนาะค่ะแม่มันเหนียวมาถึงเนาะ เลย
ไปตีก้นเลย
ครับ ครับ โอ้ยดมกว่า
ไปทางก้นกันเลยพี่น้อง เก็บใส่กระปุก เขียดกันดิ
กูกับเซียวกูใครสิได้หลาย ตุนแกมาใส่น้ำเด้อเจ็บครับ
ข้าเจ้าแข่งกันจับเขียดพี่น้อง
ใครเขาทำอีกเพจ
ถ้ารุ่นน้ำกันได้ว่าผู้ใดสิได้ หลายกว่ากัน
มันคือเห็นดุเทวะอีนางเอาก็ก็หยุดหยุดมาโอ้ย ตายเนี่ย
คันภาพมันมืดก็ขอโทษได้พี่น้องเอ้ย
มันคือเห็ด
ของมาหาอยู่หากินเนาะ
ตายแล้วกูสิบุแผลมันได้
มันคือเอาจับเอาจับเอาตีเซนจับถึกขี้ดินใช่ไหม คุบขี้ดินใช่ไหม
ถ้าเออแบบมันหากระปลอหัวขึ้นมา
โอ้แมงไม้กับบินตอมพี่น้องเอ้ย
น่ะ
ขึ้นมามันจะ ไปกันได้
น่ะตัวนี้ก็
โอ้คักเลยพี่น้อง อืมคัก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 
ทางใดตัวนั้น
ฮะ
ตัวนั้น
เอาเด้อ อืมเขียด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  มาลุ้นน้ำกันว่า อีหล่าผ้ามวนกับลีน่าแม่เลี้ยงเดี่ยวไผสิได้หลายกว่ากันพี่น้อง จับเขียด น้อยแข่งกันพี่น้อง เบิ้งพี่น้องมาเลย จับได้ไหมของไผ่ อันนี้ของอีลาผ้ามวนพี่น้อง อันนี้ของลีน่าแม่เลี้ยงเดี่ยว
บ่ได้เอาเป็นราคาใช่ไหมพี่น้อง
ไผ่ได้หลายกว่ากันพี่น้องเอ้ย มาถ่ายรูปแน่
ถ่ายได้นางงะอยู่ดิ
อย่าพาแม่อีแค่อย่ามาคนตี
แอบกำลังแอบมาจากรอบโปรโมท ช่อง
โอเค เอาเป็นว่าเจ้าคลิปไว้เพียงสำนี้นะพี่น้องบ่แพ้อีล่าผ้ามวนได้หลายพี่น้อง
ลาคำมวลชนะ
ติดเลยครับ
หักขามันได้ไปเลยพี่น้องเอาเป็นว่าจบคลิปไว้เพียงสำนี้ขอบคุณขอบคุณเลยล่ะที่เข้ามาเบิ่งมาชม
แค่พักก็ได้ถ้าเออเจ้าซื้อน้ำซุปนี่
อย่าลืม กดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้หน่อยด้วยจ้าบ๊ายบายสบายดี